สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอใน YouTube นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 367 นะครับเป็นคำถามของแฟนคลับก็คือผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่แบ่งมรดกให้เลยมีอายุความหรือไม่มีกันแน่ผู้จัดการมรดกไม่แบ่งมรดกให้ทายาทเลยเมื่อมีคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ มีอายุความหรือไม่มีอายุความนะครับสืบเนื่องจากมีบางท่านนะครับได้รับ การแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกนะครับแต่ว่าไม่ได้ดำเนินการ แบ่งปันมรดกให้กับทายาทคนอื่น โดยคิดหรือเข้าใจว่านะครับว่าคดีมรดกนั้นมีอายุความ1ปีบ้างก็ดี นะครับคดีเกี่ยวกับการจัดการมรดกโดยมิชอบนะครับมีอายุความ5ปี และจะไม่มีการแบ่งปันมรดกให้กับทายาทคนอื่น ข้อคิดตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกหรือไม่นะครับ อันนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1733 วรรคที่ 2 บัญญัติในเรื่องของอายุความเกี่ยวกับคดีจัดการมรดก นะครับบัญญัติว่ามิให้ทายาทฟ้องเกินกว่า 5 ปีนับแต่การจัดการมรดกสิ้นสุดลงนะครับ อันนี้ เป็นการจัดการมรดกที่มีอายุความ 5 ปีนะครับทีนี้แนวคำพิพากษาของศาลเนี่ย ก็มีแนวอย่างนี้ครับว่า กรณีที่ผู้จัดการมรดกเนี่ยได้รับคำสั่งศาลแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกแล้วแต่มิได้ดำเนินการแบ่งปันให้กับทายาทเลยเน้นนะครับคือมิได้ดำเนินการแบ่งปันมรดกให้กับทายาทแต่อย่างใดเลยนะครับ กรณีเช่นนี้เนี่ยศาลนะครับได้ตัดสินมาโดยตลอดนะครับว่าไม่มีกำหนดอายุความนะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1182/2563 นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2563 นะครับทนายก็จะอ่านเฉพาะถ้อยคำนะครับที่เป็นข้อตัดสินนะครับ ซึ่งศาลวินิจฉัยว่าเมื่อจำเลยเนี่ย ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกยังมิได้ดำเนินการจัดการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาททุกคนตามสิทธิ์ของทายาทที่กฎหมายกำหนดไว้หรือตามที่ทายาทตกลงกันก็ต้องถือว่าการจัดการมรดก ยังไม่เสร็จสิ้น ดังนี้ จำเลย ที่ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินมรดกแทนทายาทคนอื่นๆของลอลิงผู้ตายจะนำอายุความ 5 ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1733 วรรค 2 มาใช้บังคับไม่ได้ และกรณีต้องเป็นไปตามมาตรา 1748 วรรค 1 นะครับคดีของโจทก์ยังไม่ขาดอายุความ ทีนี้มาตรา 1748 นะครับวรรคที่1นะครับเป็นเรื่องของสิทธิ์ของทายาทที่ครอบครองมรดกซึ่งยังมิได้แบ่ง ซึ่งบัญญัติว่าทายาทคนใดครอบครองทรัพย์มรดกซึ่งยังไม่ได้แบ่งกันทายาทคนนั้นมีสิทธิ์เรียกร้องให้แบ่งทรัพย์มรดกได้แม้จะล่วงพ้นกำหนดอายุความตามมาตรา 1754 นั้น แล้วก็ดีนะครับก็แสดงว่า คนที่รับคำสั่งศาลให้เป็นผู้จัดการมรดกนั้น ตามมาตรา 1748 นะครับหากยังไม่ได้แบ่งปันมรดกก็ต้องถือว่าครอบครองแทนทายาทคนอื่นด้วยจะนำอายุความตามมาตรา 1733 วรรคที่ 2 ซึ่งมีกำหนดอายุความ 5 ปีมาใช้บังคับ ไม่ได้ ดังนั้นทายาทคนอื่นที่ไม่ได้รับมรดกเลยแม้จะพ้นเวลา 1 ปี 5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปี หรือนานกว่านี้ก็ยังมีสิทธิที่จะฟ้องผู้จัดการมรดกขอให้แบ่งปันทรัพย์มรดกได้ตามแนวคำวินิจฉัยของศาลในปีพ.ศ. 2563 ที่ทนายวีรยุทธได้กล่าวถึงนั่นเองนะครับ ก็จบในตอนที่367 นะครับ ก็มีแฟนคลับนะครับก็ส่งนะครับคำถามเกี่ยวกับการคัดค้านการเป็นผู้จัดการมรดกมายังทนายวีรยุทธ หลายคนนะครับว่าจะให้ไปว่าความให้ แต่ทีนี้ว่าประเด็นก็คือ ไม่มีสำนวนมาให้ดูนะครับอันนี้รบกวนไปคัดสำนวน ที่ศาลที่ผู้ตายมีทะเบียนบ้านอยู่นะครับ แล้วก็ขอให้คัดค้านก่อนวันที่จะขึ้นศาลนะครับให้ทนายยื่นคำคัดค้านก่อนนะครับ อันนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับหากไม่ได้จ้างทนายคนนี้ก็อาจจะจ้างทนายคนอื่นได้ หากมีสำนวนนะครับอันนี้ก็นอกเรื่องกันไปนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ 367 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ